ความรักที่สร้างสรรค์สื่อถึงกันยังมีความหมาย รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในตอนนี้หลายครอบครัวก็คงจะได้ใช้ไหมขัดฟันกันบ้างในบ้านของเราแล้ว หลายคนก็ใช้กับตนเอง บางคนก็เริ่มใช้กับลูก ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ทันตแพทย์หลายๆคนก็พยายามที่จะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามจะให้ลูกเนี่ยใช้ไหมขัดฟันตลอดเวลาจนกระทั่งเหมือนกับว่าเป็นนิสัยไปเลย เหมือนกับว่าเมื่อแปรงฟันแล้วก็ต้องใช้ไหมขัดฟันร่วมไปด้วย ถึงจะเรียกได้ว่าการดูแลรักษาความสะอาดของฟันเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์นะคะ ในวันนี้เราจะพูดกันถึงวิธีการที่จะใช้ไหมขัดฟัน แล้วทันตแพทย์ที่จะพูดให้เราฟัง คือทันตแพทย์หญิงโฉมฉายลายเอกจิตจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
สำหรับวิธีการใช้เส้นไหมขัดฟันเนี่ยนะคะเราก็เลือกชนิดที่พอเหมาะกับของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ดึงเส้นใหญ่มาประมาณสักสิบนิ้วฟุตนะคะถึงถึงหนึ่งฟุตนะคะแล้วก็พันเข้าที่ นิ้วกลางนะคะก็เหลือความห่างประมาณ สี่ห้า นิ้วนะคะแล้วก็ใช้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยหรือนิ้วโป้งเนี่ยนะคะเป็นตัวกดนะคะที่จะ ลงน้ำหนักนะคะเป็นตัว control นะคะก็วางเส้นไหมขัดฟันตำแหน่งบริเวณ ด้านประชิดของฟันแล้วค่อยๆไถ จนพ้นจุดสัมผัสนะคะแล้วก็เพราะว่าถ้าเราลงไปตรงๆเนี่ย เส้นไหมก็จะไปบาดเหงือกได้นะคะแล้วก็โอบด้วยนะคะเพื่อที่จะถ่ายทอดแรงไปที่ตัวฟันนะคะแล้วก็ตึงนะคะแล้วก็ถูขึ้นลงนะคะค่อยๆถูขึ้นลงประมาณ ห้าหก ครั้งนะคะเอ่อ ก็แล้วก็ทำด้านประชิดอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะสำหรับในผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรที่จะฝึกหัด ให้เด็กได้ใช้ด้วยนะคะ ขั้นแรกเราก็ทำให้ก่อนพอเด็กโตประมาณสักสิบขวบเนี่ยหัดทำได้เองซึ่ง การใช้เส้นไหมเนี่ยมันต้องอาศัยประสบการณ์นะคะทฤษฎีเรารู้นะคะแต่ว่าการกระทำเนี่ยเราต้องฝึกหัดไปสักระยะหนึ่งนะคะถึงจะเกิดความเคยชินและทำได้อย่างถูกต้อง
ก็สรุปได้ว่าสุขภาพฟันของลูกของเราก็คงจะดีมากยิ่งขึ้นด้วย จะดีกว่าเราสมัยที่เราเป็นเด็กๆซะด้วยซ้ำไป พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย
ดาม